สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้ Dragon S มี Dragon S มีอัปเดตครับ God ตัวใหม่ 2 ตัวครับ คือ Ranmaru และ Hippo นะครับ ซึ่งเราก็อยู่ในคลิปของ ทาง Dragon S ครับ เริ่มจาก Hippo สุดรักก่อนครับ ดูปากมันนะครับ ยิ้มยอโคตรๆครับ ได้เป็น God ของเขาแล้วนะครับ Hippo ตัวนี้หลังจากที่ เปิดได้3ตัว คือไม่รู้จะเอามาทำ อะไรเยอะแยะครับ ไม่รู้จะเอามาทำ Hippo อะไรเยอะแยะนะครับ คือ Hippo กับ เป็นสรรพนามเดียวกันได้นะฮะ เพราะมันมีความหมายว่า เหมือนกันครับผม โอเค ก็อัปเดตมานะครับ ก็ ขอคลิปข้างๆนะ คือ stress คือถ้าเกิดติด stress แล้วจะมีแบบอะไรนะ วัคซีนนะครับ ที่แบบ โคตรมีประโยชน์นะครับ พีพีแบบเทพมาก สตรีดานี่ก็เทพโคตร อ๋อ แล้วก็เราติดนะครับ จะมีข้อดีคือติดที่ด้วย นี่ ลด damage นะครับ ซึ่งแบบ โคตรเทพอะเทพสุดอะ ดูหน้าเนี่ยเทพมาก คือขนาด แมวไม่เอาแล้วเนี่ย เอาเงินแสนโผล่ดิ นี่เงินแสน เอา Hippo เนี่ย ไม่เอานะครับเอาลงก่อน เพราะงั้นอาทิตย์หน้าตัวนี้ก็ข้ามไปนะครับ คือใครหรือถ้าเกิดใครว่างมากจะเป็นก็ตามใจนะครับ Attack 969 ครับ Defense 1057 เลือด 2003 ครับ stat ต่ำเตี้ยเรียติดดินนะฮะ เป็นตัวที่ Hippo มากครับ เกือบหลุดนะครับเกือบหลุดนะครับสรรพนามเดียวกันครับ ถัดไปครับ ไอ้ใครไปดิ Ranmaru ครับเป็น God ของเขาแล้วนะครับ คือจะบอกว่า Ranmaru เนี่ยเป็นประเด็นกับปาลักมาตั้งแต่ตอน กุมภาหรือมีนาที่มาครั้งแรกครับ คือ ผมเข้าใจว่าเนี่ย คือผู้หญิง อะไรคือแก ผมว่าเรารู้เนี่ยเป็นเพศหญิงมาโดยตลอดครับ จนเพื่อนบอกว่ามันเป็น ตัวผู้ครับ มันเป็นเพศผู้ เป็นโครโมโซม XY เหมือนเราๆท่านๆหลายๆคน แต่ดูหน้านะครับ และเป็นเพศผู้ครับ หมายความว่าแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีตรงนี้ครับ เหมือนแมวตัวนี้ครับ โอ้ โดนตบเลยครับ มันมีตรงนี้ครับ เหมือนพวกเราหนุ่มๆทั้งหลายอะครับ แต่ สวยขนาดนี้เป็นเพศผู้เหรอครับ เป็นเพศผู้ แต่ก็เป็น God ดู ก็โอเคนะฮะ เป็น God ที่สวยมากตัวหนึ่งครับแม้จะเพศผู้ก็ตาม ability ครับ มันจะฟันสุ่ม1-5 ครั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดก่อนที่เซิร์ฟไอวิกิจะปิดไปครับ มันจะฟัน3ครั้ง เป็นหลัก คือโอกาสออก3ครั้งนะครับ ประมาณเกือบครึ่งเลย 40-50% อย่างนี้นั่นแหละ แล้วก็โอกาสออก4ครั้งกับ2ครั้งนี่เท่ากันคือสักประมาณ 15% แล้วโอกาสออก1ครั้งกับ5ครั้งเนี่ยเท่ากันคือประมาณสักไม่ถึง 5% จำไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าใช้ไปก็คือฟัน3ครั้งเป็นส่วนใหญ่ครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับมีตัวมา อ้าวเฮ้ยพึ่งดิ ว้า stat นะครับเลือด 2003 ครับสูงครับ Attack 2282 ก็สูงมากครับ Defense 159 จัดว่าสูงอีกเช่นกันครับ ใช่ไหมครับเงินแสน มา cast ด้วยเหรอครับเงินแสนมารีวิวด้วย เป็นตัวที่ถ้าใครมีแล้วอัพเป็น God นะครับ ใช้งานคุ้มน่ารัก แม้จะเพศผู้ก็ตาม เฮ้ยเฮ้ยเสื้อตะขาบด้วย เอ้ยเงินแสนจ้า โอเคครับ เรา ไม่หลุดกันนะโอเค ก็เป็นอันว่าตัวนี้นะครับ ถ้ามีก็อัพไปนะครับ เก่ง เธอสวยครับ แม้จะเป็นเพศผู้ก็ตาม ส่วนใครที่คิดจะเปิดหา Ranmaru นะครับ ก็ใน ถ้า raid slash มาจริงเนี่ยก็มีทั้ง Ranmaru โจนออฟอาร์ค แล้วก็ใครกันน้องกระต่ายครับ คือเอาแค่ดินเนี่ยมี Ranmaru มีน้องกระต่ายเนี่ยคุ้มแล้ว น้ำก็มีโจนออฟอาร์คมี แลนสล็อตนี่ก็คุ้มเหมือนกัน ไฟก็มีการเน็ต ตัวนี้ป่าวะ แล้วก็น้องหมาครับ ซึ่งถ้า raid มาจริง เปิดน้ำกับดินคุ้มสุดครับ เพราะ raid slash เนี่ยคุ้ม แต่อย่าลืมนะครับ raid นี้มาพร้อม Hippo ครับ ผมซูมให้ดูทีนะ ไอเนี่ยครับ Hippo ครับ raid โล่ครับ คือได้เปิดน้ำหาแลนสล็อตเจอ Hippo ก็ โอเค Hippo ครับ ส่วนถ้าเกิดใครเปิดดินหา slash นะครับ โชคดีเจอ Ranmaru ครับ ถ้าโชคร้าย ออกมาเป็นโล่ ก็ Forest Lord ครับ ขอให้โชคดีในการเปิดอังคารนี้ทุกคนครับ สวัสดีครับ